สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับข้อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ บ่พ้อกัน 2-3 มื้อคิดฮอดมาดามบ้านนอกหรือเปล่าคะ 2-3 มื้อที่บ่ได้ลงคลิปน่ะกะมีปัญหานิดหน่อยนะคะทุกคน แต่ว่ากะบ่แม่นปัญหาใหญ่ดอกค่ะ ปัญหาจิ๊บจ้อย แต่ข้อยก็จะบ่เอามาเว้าดอกค่ะ เพราะว่าต่อไปนี้จะเว้าแต่เรื่องราวดีๆ <laughs> จะบ่เว้าเรื่องราวที่มันเฮ็ดให้บ่สำบายใจนะคะทุกคน มื้อนี้ลมแฮงๆค่ะ อากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะทุกคน ช่วงนี้คนเลิกงานนะคะ รถก็ติดตามถนนนะคะ ค่ะ มื้อนี้ข้อยสิมาตอบคำถาม FC ท่านหนึ่งนะคะ จากมาเลเซียนะคะ ที่เขียนมาถามข้อยว่ามีใบขับขี่อยู่แล้ว เวลาไปประเทศสวีเดนน่ะ จะต้องไปทำใบขับขี่ใหม่หรือเปล่า ว่าซั่นค่ะ ถ้าเฮามีใบขับขี่อยู่แล้ว ถ้าเฮามาท่องเที่ยวหรือมาใหม่ๆ เฮาสามารถที่จะขับรถได้โดยที่เฮาเอาใบขับขี่เฮามาเฮ็ดเป็นใบขับขี่อินเตอร์ก่อนนะคะ ใบขับขี่อินเตอร์นี่ก็จะสามารถใช้งานอยู่ 1 ปีนะคะ ต่อจากนั้นถ้าเฮาอยู่อาศัยต่อ เฮาจั่งค่อยมาขอทำใบขับขี่ของสวีเดนนะคะ อันนี้ก็คือคำถามจากคุณพานีจากมาเลเซียนะคะ เฮาจำเป็นที่จะต้องเอาใบขับขี่นั่นน่ะมาเฮ็ดเป็นใบขับขี่อินเตอร์ก่อนนะคะ จั่งค่อยสิขับรถในประเทศสวีเดนได้นะคะ แล้วอายุการใช้งานของใบขับขี่อินเตอร์ก็คือ 1 ปีนะคะทุกคน ตอนนี้ข้อยมีใบขับขี่ ข้อยก็สามารถไปไสมาไสด้วยตัวเองได้นะคะ แต่ช่วงนี้น่ะ เลิกงานยามแลงมันก็ลมนะคะทุกคน ก็บ่ค่อยอยากออกไปไสดอกค่ะ แต่ก็จะหน้าร้อนหน้าซัมเมอร์ก็จะพาทุกคนน่ะไปเที่ยวชมที่ต่างๆนะคะ แต่ตอนนี้น่ะก็ต้องฝึกหัดขับให้มันคล่อง หมายความว่าเส้นทางแต่ละเส้นที่ในประเทศสวีเดนนี่ข้อยก็ยังบ่ค่อยรู้จักนะคะ จะต้องได้เรียนรู้อีกมากมายเลยล่ะค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือแฮปปี้หลายแล้วที่ได้ใบขับขี่สวีเดนมาครอบครองนะคะทุกคน เพื่อนที่ทำงานแล้วก็เจ้านายบอสนะคะ เขาก็เซอร์ไพรส์นะคะ หมายความว่า <laughs> เสียงไก่ เขาก็ตื่นเต้นดีใจนำนะคะ เพราะว่าการทำใบขับขี่ในประเทศสวีเดนน่ะ ขนาดคนสวีเดนเองน่ะ บางคนน่ะยังสอบข้อเขียนสองสามครั้งก็มีนะคะ บางคนน่ะสอบขับก็สองครั้งสามครั้งนะคะ แต่สำหรับข้อยสอบครั้งเดียวค่ะทุกคน แล้วก็ใช้เวลาแค่ 5 เดือนนะคะ เพื่อนที่ทำงานคนหนึ่งเขาเรียน 2 ปีนะคะ บ่แม่นเรียนหรอกค่ะ หมายถึงว่าฝึกหัดขับนะคะ เขาฝึกหัดขับตอนที่เขาอายุ 16 นะคะ แล้วพอเขาอายุเต็ม 18 เขาจั่งค่อยมีสิทธิ์สอบใบขับขี่นะคะทุกคน ทุกคนกะที่ทำงานเขากะยินดีด้วยนะคะ ที่ข้อยเฮ็ดใบขับขี่ผ่านในเวลาอันสั้นนะคะ 4-5 เดือนนี้ถือว่าเป็นเวลาอันสั้นนะคะ ในประเทศสวีเดนสำหรับเฮาน่ะเป็นต่างด้าวที่มาเฮ็ดนะคะ บางคนก็ใช้เวลา 2 ปี ก็ยังบ่ได้ใบขับขี่เลยค่ะทุกคน แต่ว่าข้อยถือว่าข้อยดวงดีด้วยนะคะ บรรยากาศบ้านป่าก็เป็นยามแลงก็จะเป็นเงียบๆ สงบจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน มี FC หลายคนนะคะที่เป็นห่วงความปลอดภัยข้อย แล้วก็ถามข้อยว่าข้อยได้ขนของย้ายมาอยู่นำพ่อใหญ่ไปนะคะ ข้อยยังบ่ทันได้เฮ็ดเรื่องย้ายดอกค่ะทุกคน แล้วข้อยก็ยังบ่ทันได้แจ้งทางอพาร์ตเมนต์ดอกค่ะว่าจะย้าย เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวน่ะกำลังรอคำตอบจากรัฐบาลอยู่นะคะ เกี่ยวกับว่าถ้าข้อยย้ายมาอยู่นี่ แล้วลาวสิได้เงินคืนหรือเปล่า ถ้าข่อยย้ายมาอยู่นี่นะเขาจะหักเงินเราเท่าใดหยังซี้นะคะ เพราะว่าคันเขายังหักเงินเราอยู่ข่อยก็ บ่อยากมานะคะทุกคน เพราะนั่นก็หมายความว่า ข่อยจะต้องเอาเงินส่วนที่เขาหักน่ะมาซอยเรานะคะข่อยก็เลยคิดอยู่นะคะทุกคน แต่ก็รอเบิ่งไปนะคะ <laughs> ช่วงนี้อากาศก็กลับคืนมาหนาวแล้วนะคะ ยามมื้อเช้าจั่งซี้ก็เป็นแม่คะนิ้งนะคะทุกคน ปีนี้ดอกไม้อยู่นี่นะบ่ค่อยหลายนะคะ ปีกายนี่นะเต็มเลยนะคะทุกคน อันนี้นะเหลือเลี้ยวไปเห็นหน่อยๆนึงเดี๋ยวก็สิให้ทุกคนเบิ่งนะคะ ปีนี้ดอกไม้หน่อยๆนึงค่ะทุกคน ข่อยย่างเข้ามา เยี่ยมเพื่อนบ้านนะคะทุกคน บางหันทักทายเพิ่นแล้วแต่ว่าข่อยบ่ได้เปิดกล้องนะคะ Jättestora.
Ja, de tung. De är jättetunga.
อ๋อ Du göra kvällen.
Ja.
Såga kvällen.
Ja. Ska jag hämta mera ved på lördag?
På lördag? Va? Mm. Mycket?
Ja. 15 kubik.
15 kubik.
Det blir en stor hög. Det blir väl härifrån till
Ja.
hit kanske.
Åh. <laughs>
Vi jobbar.
Jättebra.
Känns det bra att köra bil nu?
Ja. <laughs> Roligt.
Ja.
Ja. บรรยากาศบ้านป่ายามแลงกะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ อากาศดี ชีวิตชนบทชีวิตบ้านป่าก็ต้องหักฟืนตัดฟืนเองค่ะทุกคน แต่ว่าข่อยอยู่อพาร์ตเมนต์น่ะข่อยก็บ่ได้ขนฟืนตัดฟืนนะคะ ก็สบายไปอีกอย่างหนึ่งแต่ก็ระวังแต่ความปลอดภัยอย่างเดียวล่ะค่ะอยู่อพาร์ตเมนต์ เพราะว่าข่อยอยู่อพาร์ตเมนต์ข่อยบ่ได้ออกไปข้างนอกเลิกงานแล้วข่อยก็อักแต่อยู่ในห้องนะคะเพราะข่อยน่ะบ่อยากให้คนมุสลิมเห็นข่อย ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข่อยสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้มาทักทาย FC เพราะความคิดฮอดนะคะบ่ได้ลงคลิป 2-3 มื้ออย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวป๋ามาดามบ้านนอกนะคะ รักมาดามบ้านนอกหน่อยๆแต่ว่าขอให้รักนานๆนะคะ ก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย